สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรายังเล่นเกม PS2 ในคอมพิวเตอร์อยู่นะครับ ผ่านโปรแกรมจำลอง Emulator นะครับ โปรแกรม pcsx2 นะครับ เวอร์ชัน 1.6.0 นะครับ วันนี้เราทำอะไรกัน วันนี้เราจะมา ตั้งค่าจอ แล้วก็ตั้งค่า ให้เกมเนี่ยเล่นแบบลื่นไหลนะครับ ตามสเปคคอมของเราตามทรัพยากรของคอมของเราที่เรามีนะครับ บางทีเรา จะเล่นเกม PS2 นะครับ สมัยก่อนนะครับ สัก 10 ปี 20 ปีที่แล้ว แต่เราอะ อยากจะได้ภาพแบบ 4K อยากจะได้ภาพ 2K อยากจะได้ภาพ 1080p บางทีคอมของเรานะครับ มันทำงานไม่ได้ครับ เดี๋ยวทำงานไม่ได้หรือได้ยังไง เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ เดี๋ยวจะลอง ตั้งค่าหลาย ๆ แบบให้เพื่อน ๆ ได้ตัดสินใจเลือกเอานะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะ เราไปที่นะครับ ตัวใช้ปลั๊กอิน BIOS นะครับ ตรงนี้นะครับ BIOS ผมใช้เป็นเวอร์ชัน Japan นะครับ ลองมาหลายตัวแล้วรู้สึกว่าตัว Japan นี่จะลื่นมากที่สุดนะครับ ดูตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะ ตรงนี้เป็น Japan นะครับ ไปที่ตั้งค่าการจำลองนะครับ ไปที่หน้าต่าง GS นะครับ ตรงนี้ของผมเลือกเป็นจอกว้างนะครับ จะเลือกมาตรฐานก็ได้นะครับ 4:3 หรือจอกว้าง 16:9 นะ แล้วก็ตรงนี้เราเลือก default ไปนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ปรับขนาดหน้าต่างนะครับ นี่ของเรานะครับ โน้ตบุ๊กของผมนะครับ มีวิธีดูก็คือของคอมเพื่อนๆก็มีวิธีดูนะครับ ตั้งค่าหน้าจอนะ ไปที่คลิกขวาที่ Desktop นะครับ ไปที่ Display Setting นะครับ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา จะนี้อันนี้เราจะเจอนะครับ Display Resolution นะครับ นี่ 1366 คูณ 768 อันนี้ recommend นะครับ recommended หมายถึงว่าแนะนำนะครับ อันนี้นะ โอเค อันนี้เราปิดไปนะครับ เราก็ตั้งตามเลยนะครับ เมื่อกี้เท่าไหร่นะเพื่อนๆนะขอดูอีกที คูณ 768 นะครับ อันนี้ใส่ค่าผิดคูณ 768 นะครับ แล้วก็ apply ถ้าตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษใช้ apply นะครับ กดตกลงได้เลยนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ อันนี้ เข้าเรื่องแล้วนะครับ ไปที่วิดีโอครับ วิดีโอ GS นะครับ เลือกตั้งค่าปลั๊กอิน อ่ะอันนี้นะครับ อันนี้ผมเลือก render ไว้ที่Direct 3D 11 นะครับ เป็นฮาร์ดแวร์นะ ถ้าเป็น OpenGL ก็อันนี้ก็ฮาร์ดแวร์เหมือนกันนะครับ ส่วนอันไหนที่เขียนว่าซอฟต์แวร์นะครับ มันจะใช้ CPU นะครับ ใช้ CPU ในการ render นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมใช้ฮาร์ดแวร์ในการ render นะครับ เอานี้นะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์ตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีการ์ดจอแยก เพื่อนๆยังจำที่คลิปก่อนหน้านี้ที่ผม มีวิดีโอเป็นคลิปที่ว่าให้ ตั้งค่าการ์ดจอแยกนะครับ อันนั้นเพื่อนๆลองย้อนกลับไปดูนะครับ ค้นหาดูนะ ผมทำไว้แล้วนะครับสำหรับการ์ดจอนะ อันนี้ของเราก็ต้องเป็น AMD นะครับ ตัว HD 8006 Series นะครับ ตัวนี้นะ เอาตัวนี้นะครับ อย่างอื่นก็ default หมดเลยนะครับ อ่ะ อันนี้ตรงนี้นะครับ internal resolution นะครับ เรามาดูนะครับ ตรงนี้ native นะครับ native PS2 นี่อันนี้คือ ตั้งค่าให้มันเป็น ประสิทธิภาพของ PS2 นะครับ สมัยก่อนเลยนะครับ ตัวนี้นะ เดี๋ยวเราลองตัวนี้กันก่อนนะครับ แล้วเราเข้าเกมแล้วเพื่อนๆดูนะครับ บูทเลยนะครับเพื่อน เข้าเกมทุกครั้งมันจะเช็ค Memory Card นะครับ โอเคเข้ามาละ เดี๋ยวเราเข้าเกมดูกันนะครับ เรายังอยู่กันในการ test เกมนะครับ Onimusha 3 นะครับ เกมดังสมัยก่อนนะครับ อ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวขอเบาเสียงเกมนิดนึงนะเพื่อนๆนะ โอเค นะครับเพื่อนๆดูนะครับ ตรงนี้เมื่อกี้เราตั้งค่าเป็น PS2 นะครับ เพื่อนๆลองดูสังเกตที่ดาบก็ได้ครับ เดี๋ยวเราเอาซูมมาก็ใกล้ใกล้ๆดาบนะเพื่อนๆนะ ดูที่ดาบนะครับเพื่อนๆ อันนี้เราเป็นภาพแตกนิดๆนะครับ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนตรงปลั๊กอินกันนะครับ มาเราทำได้เลยนะครับ ไปที่ปลั๊กอินนะครับ คราวนี้เมื่อกี้เราดูเป็นตั้งเป็น PS2 นะครับ เดี๋ยวเราตั้งเป็น เอาไหนดี เอาอันนี้นะครับ เลื่อนค่อยๆเลื่อนมานะครับ คูณ2นะครับ คูณ2ป้ายลองมาดูกัน ภาพสวยขึ้นนะครับ เพื่อนๆเห็นไหม นะครับลองดูตรงเมาส์ตามนะครับ เพื่อนอันนี้เห็นไหม ภาพนี่ ดูดีขึ้นมาเลยนะครับ แต่เพื่อนๆดู นะครับ นี่เดินนะ เดินปกตินะครับ เพื่อนๆ อันนี้กดสุดแล้วนะ ผมว่าภาพมันสโลว์ไปนิดนึงครับเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเราปรับ กลับมาเป็นแบบเดิมนะครับ ตั้งค่าปลั๊กอิน เป็น PS2 นะ โอเค ภาพแตกนะครับ แต่ว่าเห็นไหมเพื่อนๆ การควบคุมทิศทางนะครับ เร็ว นะครับ เดินวนดูให้ดูนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆ แต่ภาพแตก คือบางทีภาพแตกเราต้อง ภาพแตกเราต้องไอ้นี่ครับ แยกแลกกันด้วย การ ตั้งค่านะครับ ภาพมันแตก โอเค เดี๋ยวเราปรับไปเป็นอันอื่นนะครับ ลองคูณ3บ้างนะครับเพื่อนๆลอง 1080p นะ เพื่อนเห็นภาพไหมครับ ภาพต่างกันมากเลย ภาพแจ่มมากเลยนะครับ แต่ว่าเดินไม่ได้เลยนะครับ สโลว์นี่เดินแล้วนะครับเพื่อนๆ คือ ประสิทธิภาพคอมมันไปไม่ถึงนะครับ แต่อันนี้ ผมจะลอง ตั้งค่าเองนะครับเพื่อนๆ ผมจะตั้งค่าเองเอาตรงนี้ นะครับ เลื่อนอันล่างสุดไปที่ Custom นะครับ Custom นะครับ Custom นะครับ ผมจะเลือก 1,800 คูณ 600 1,800 คูณ 600 คืออะไร 1,800 คูณ 600 คือจอประมาณจอ 17 นิ้วนะครับ หรือจอ CTR สมัยก่อนที่เป็นจอที่เป็นหลอดแก้วครับ เพื่อนๆลองดูนะ ภาพก็ พอใช้ได้นะครับ การ control ก็เห็นไหมเพื่อนๆ control ลื่นเลยนะครับ ภาพดีกว่า ที่เป็น PS2 ธรรมดานะเพื่อนๆนะลองดูนะครับ เห็นไหม ผมตั้งแบบนี้นะครับ หรือถ้าคอมใครแรงกว่านี้อีกนิดนึง เอาแบบนี้ครับ เพื่อนๆดูนะ ขอเป็นสัก 1024 นะครับ คูณ 768อ่ะลองดูนะครับ ของเราคอมเราจะไหวไหม นี่ภาพดีขึ้นมานิดนึงนะครับ อีกนิดเดียว ดูดีนะครับ นี่นะครับ วิ่งอะไรก็โอเคอยู่นะ โอเค สำหรับคอมผมนะครับ เดี๋ยวเอาสเปคไว้ให้ดูนะครับ คอมผมจะตั้งตรงนี้นะครับ จะตั้งไว้แค่ ตรงนี้นะครับ เลือกไปที่ Custom นะครับ 1024 x 768 ผมว่าโอเคสุดสำหรับคอมผมแล้วตอนนี้นะครับ อ่ะโอเค คลิปนี้มีแค่นี้ครับเพื่อนๆ วิธีการตั้งค่านะครับ ให้เหมาะสำหรับคอมเพื่อนๆนะครับ ถ้าคอมใครแรงปรับสุดได้เลยไม่มีปัญหานะครับ โอเค ขอให้สนุกกับการเล่นเกมครับ ขอบคุณครับ